ก็ทำเป็นประจำอาจจะตรงวันบ้างไม่ตรงวันบ้างแล้วแต่ค่ะ
เพราะว่าเห็นคุณแม่อวยพรคุณพ่อหลายๆคนก็แอบแซว ว่าแบบว่าสุขภาพแข็งแรงนะหาเงินให้เมียใช้เยอะๆไม่น่าจะใช่คำอวยพรหลายๆคนก็แซวอะค่ะ
ใช่ <laughs> ก็จะได้สุขภาพแข็งแรงก็จะได้มีแรงทำเขาเป็นคนชอบทำงาน เขาเป็นคนชอบทำงานค่ะเราก็รู้ว่าเขาชอบทำงานก็เลยให้ทำงานเยอะๆสงกรานต์หรือว่าวันเกิดใครหรือว่าวันพ่อวันแม่ค่ะก็จะ พยายามเก็บให้ครบค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งเราปลูกฝังเขาไปด้วยหรือเปล่าคะเรื่องประเพณีเรื่องวัฒนธรรมไทย
จริงๆอ่ะ ชมมาไม่เท่าไหร่แต่ป้าเจี๊ยบเขาชอบเตรียมอะไรไว้ให้ บางทีเราก็มีหลงลืมบ้างแต่ว่าเขาอ่ะจะไม่เคยลืมเขาก็จะเตรียมอย่างบางทีวันเกิดสามีเราก็ลืมหมายถึงว่าลืมว่าต้องเตรียมมาลัยเตรียมนู่นเตรียมนี่วันพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะ pre-order ไว้ตลอดใช่
บ้านเราไปไหนยังไงคะแม่
เดี๋ยวไปเซี่ยงไฮ้ค่ะไปพรุ่งนี้ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆตอนแรกจะไปที่อื่นแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนอะไรกันทันหันนิดหน่อยก็เด็กก็หยุดเรียนด้วยคุณน็อตก็หยุดงานด้วย